ค่ะพี่น้องคะ ค่ะบรรยากาศดีค่ะค่ะพี่น้องลานธรรมพ่อปู่นาคมหาราบนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาฉลองค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ฉลอง หาสองนะคะพี่น้องเด้อค่ะกุมารฉัตรชัยนะคะพี่น้อง ค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเขามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้เฮาสิมา สัมภาษณ์อาจารย์เกษมชัยเนาะค่ะว่า เป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะคือได้โชคได้หมานก็มูลื่นหน้าลื่นตาหมู่แท้เนาะพี่น้องเนาะว่าได้ข่าวว่าสามงวดติดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ และงวดนี้ก็ต้องได้มาทำตามคำสัจจะไว้เนาะค่ะว่าเสี่ยวหนังมาฉายให้ เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะจังไดเนาะอาจารย์ดีใจน้ำเด้อค่ะได้ข่าวว่า
ครับ
มาขอน้องชัดชัยในเขาหลายงวดละ
ก็สามงวดแล้วครับ
สามงวดแล้วนะคะ
ที่จริงนี่ไปขออยู่ไอ้น้ำปูกับยาอยู่คำชะโนดนะครับ
ค่ะอ๋อ
อยู่คำชะโนดอยู่ศาลเก่า
ค่ะ
แต่พอดีเมื่อวานนี่ก็เลย รู้สึกแค่ได้บุก็รู้สึกคือช่วงละไอ้
ค่ะ ช่วงรุ่นเลข
เรียกกระปูครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าอยากเบิ่งหนังอยากเบิ่งหนังสินะครับ
โอ
อ๋อ
้ค่ะ
คือกูมาจากเบิ่งหนัง
ค่ะ
ก็เลยก็เอาหนังมาฉายนะครับ
ค่ะอื
ก็ได้สามปกติได้สามงวดแล้วจะกระปูกับยาอยู่คำชะโนดนะครับ
ม ค่ะค่ะสามงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
สามงวดแล้ว
อ่าที่มาของห้าสองเนาะ
แม่นครับหาสองแล้วก็มาสี่สองแล้วก็มาสี่หก
บัดนี้
คือว่าสามงวดติดต่อกันแล้วนะครับ
ค่ะ สามงวดเขาเขามาสามงวดแล้วเนาะ ค่ะบัดนี้เมื่อใดสิไปสายทางคำชะโนด
ต่อครับ ก็รอบมึงจะหน่อยก่อน
มันบ่ค่ะ
บ่โดนนะครับบ่โดนหรอกครับ
บ่โดดมันบ่ค่ะ
ครับคงจะบ่โดนนะครับ
อ๋อค่ะไปสายเมื่อใดก็แกล้งได้ได้สิได้ไปเป็นกำลังใจให้
อ๋อครับครับ
สิไปเบิ่งหนังนำนะ
ครับ
อืม
<laughs> หนังน้อยครับหนังน้อยหนังน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่กับเซฟใช่นะครับ
ค่ะหนังน้อยเนาะ ค่ะ เกษมชัยนะคะผู้ใดสิสนใจไปแก้บ้าแก้บนเนาะ
อ่า ครับผม
ติดต่อได้เนาะ
ครับ
ค่ะพร้อมลุยทุกสถานที่เด้อนี่แม่นบ่ค่ะ
เป็นหนังแบบแก้บนส่วนมากจะเป็นแก้บนนะครับ
ค่ะหนัง แก้บนเนาะค่ะ
ครับอืม
เอาผู้ใดอยากได้โชคได้หมานก็ลอง เพราะว่าปู่ย่านี่เพิ่นมักเบิ่งสมัยโบราณเด้
แม่นครับแม่นครับ
เนาะ เพิ่นมักเบิ่ง
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเรื่องเที่ยก็เดียวคือบางเที่ยบางที่เนาะ
อืม ค่ะ
เอาไอ้เขียนเลขไปให้คนในไลน์เพิ่นก็บ่เบิ่งเพิ่นก็บ่เบิ่งสามงวดแล้วอะนะให้ก็เสียดายก็เอาแล้วก็เสียดายก็มันก็คือว่าเนาะครับตัวเลขมีออกมีเข้าครับมันก็ธรรมดา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ
แม่นครับมีเข้าไม่รู้เป็นธรรมดานะครับ
บ่นี่ตามเฮ็ดจังได๋ค่อยเชื่อในทางด้านปู่ย่านี่ว่าเพิ่นให้มาแล้วบัดนี้ความสำเร็จของอาจารย์เกษมชัยก็มาจากปู่ย่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
โอ
กับ้ปู่ย่าเนี่ยครับเฮ็ดค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเฮาค่อยๆไปผู้ว่าอ่าค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็ได้ถึงเวลาเด้ถ้าถึงเวลาจะได้ก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ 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 อืมถึงเวลาบาฟ้าไว้บ่อยู่
แม่นครับอ่าแม่นครับ
ค่ะถึงเวลาบาไฟฟ้าไว้ก็บ่อยู่ที่มาของสามงวดติดแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับสามงวดติดต่อกันแล้วงวดที่สี่นี่ก็รอเบิ่งติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะติดตามไว้เนาะค่ะทางด้านอาจารย์เกษมชัยใจเกินร้อยก็สิไปขอคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะครับ คือเก่านะครับ
ค่ะ
จุดธูป
จุดธูปเนาะ
ไปจุดธูปนะครับอ่าไปจุดธูป
อ๋อค่ะ ค่ะจุดธูปนำปู่นำย่านี่เนาะศาลเก่าเนาะค่ะคำชะโนดเนาะค่ะ
แม่ ศาลเก่าคำชะโนดนะครับ
ค่ะ
ติดตามชมนะครับเด้ออ่าขอบคุณเนาะ
ค่ะแล้วก็ฝากถึงผู้ใดสิไปจำศีลเนาะ
ครับ
ไปจำศีลกับปู่นาคเข้านี่มื้อวันที่สิบหก
สิบหก
โอ้ยวันที่
สิบหกกันบ่
วันที่หกบ่ผิดโอ้ยพี่น้อง <laughs> สิบหกมันเฮ็ดเส้นพี่น้อง <laughs> กราบขอโทษขออภัย
เออ
วันที่หกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าฮะ
วันที่หก ไปจำศีลละที่หกที่เจ็ด
ที่แปด
ที่แปด
อืม
นะคะที่เก้าขอเลขเนาะ
อ๋อครับผม
ขอโชคขอหมานเนาะค่ะที่เก้าขอโชคขอหมาน
นั่นแหละครับ
ค่ะ
ติดตามกันไปเรื่อยๆคือว่าเนี่ยแหละครับ
เพราะฉะนั้น ค่ะผู้ใดอยากไปจำศีลหรือว่าไปหยังก็ติดต่อได้เนาะ
ครับผม
ค่ะมาดำกันได้มา เอาแต่เก่าเพิ่นไปสวดมนต์ไหว้พระน้ำเฮาเพิ่นก็ได้โชคได้เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นครับ
รวยเบิดวัดเลย
เออ
อาจารย์ก็บ่รอดคือกันความ
เออ ก็พอได้คือว่านั่นแหละครับ <laughs> พอได้ซื้อผูกจุดเทียนนะครับเนาะ
<laughs> เนาะพอได้ซื้อสูบซื้อเทียนเนาะค่ะ
อ่าติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อ
ค่ะงวดที่สี่เนาะค่ะอาจารย์เนาะสิมาหรือบ่มาเฮามาเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
นะคะพี่น้องคะความสำเร็จนะคะพี่น้องคะความโชคดีมีชัยเนาะค่ะที่ลานธรรมพ่อปู่นาคมหาราบค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ได้โชคได้หมานเมื่อวานนี้มาลุ้นเลขอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะลานธรรมพ่อปู่นาคมหาราบวันนี้จะไปหากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสวัสดีจ้าบ่าวชาย
ครับ
อ๋อเพิ่งมาฮอดบ่ค่ะเพิ่งมาฮอด เพิ่งมาถึงค่ะ
มาสวดมนต์นำอีพ่อปู่นาคพี่น้อง
ค่ะโอ้ค่ะจะได้
สวดทำวัดเย็นกับพ่อปู่นาค
ค่ะทำมาเด่นค่ะสวัสดีค่ะบ่าวแทนบ่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปไปไปกินข้าวด้วยกันเพิ่งมาถึงจะเพิ่งมาจากวานอนเพิ่งมาจาก คำตะกร้าสนอกค่ะ ค่ะมาเด้อมาเด้อ ค่ะบ่าวชัยเพิ่นก็สิมาสวดมนต์ไหว้พระน้ำพอปู่นาคมหาราบค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ ค่ะสำหรับ มื้อ นัดหมายกันเนาะค่ะที่พระธาตุหนองหมัดเนาะค่ะวันที่หกนะคะพี่น้องเด้อพอเฮาสิไปจำศีลอยู่พุ่นเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากไปร่วมเนาะค่ะ ปฏิบัติธรรมน้ำพ่อปู่นาคไปได้เด้อค่ะพี่น้องรับรองมาไปแล้วสิได้มีที่เด็ดแล้วก็สิรวยกันทั่วหน้าค่ะพ่อคะสาธุค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้แล้วพ่อมาหิวข้าวพี่น้องค่ะ
เต็มแถวยุเต็มแถวยุ
ค่ะไปพบไปพ้อพี่น้องเฮาวันที่หกเนาะพ่อเนาะ
หกเจ็ดแปดเก้า
หกเจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เก้าตอนเที่ยงส่งเอา
ค่ะ เก้าตอนเที่ยงก็สิขอเลขใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอเลขน้ำอีพอปู่ใหญ่เนาะ
ไว้เป็นปริศนาบัดนี้ว่าสิบ่ให้เพิ่นเว้าปริศนาอีก
เอาเอาเป็นโตเป็นตนเลยเนาะพ่อเนาะ
ตัวเป็นตน
ค่ะ ค่ะงวดเนาะค่ะ
ว่าปริศนาว่านึงนี่พวกเขาเจ้าตีได้เขาเจ้าก็ได้กัน
เอาอันสอนอันซ่อนผู้ที่โทรหาพ่อว่าถึงรางวัลที่หาไถ่พ่อเนาะแปดหานะคะพี่น้องค่ะเขาซื้อเจ้าซื้อแปดหาติดรางวัลที่หานำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ อีกแล้ววันที่ห้าอีกย่ายหนึ่งก็อยู่ออสเตรเลีย
ค่ะ
อาจถูกแปดห้าสอง
ค่ะ
พอปูนาบอกห้าแปดห้าแล้วก็ซื้อห้าแปดห้าอ่าแปดห้าห้าแปดห้าสองสองห้าแปดอย่างเงี้ยเพิ่นโอนมาอ่าซอยพอปูนาคมือหนึ่งมือเศร้านี่
ค่ะ ค่ะโอสาธุ
แล้วก็อีกผู้ต่อไปก็เขาเจ้าก็ซื้อเป็นเขาเจ้าก็โอนมาผู้ละห้าร้อยหกร้อยผู้ละพันสองพัน
ค่ะ สะสมเนาะพ่อเนาะ
อ่าพอได้สร้างอยู่สะสมก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
สัมภาษณ์เขาเจ้าก็ทางเขาเจ้าก็โทรศัพท์มาอยู่
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวแอดพรก็ได้ลงให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ
ดีใจนำ
พี่น้องเด้อค่ะเอาค่ะจังไดกับวันที่หกไปพบไปพ้อกันที่พระธาตุหนองหมัดเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นหลง
ค่ะสาธุค่ะพ่อ
อืม
สายบุญอยากจำศีลก็จังไปน้ำกัน
ให้พ่อ โอ้นี่ค่ะมาทางนี้มาทางนี้ให้พ่อเขากินข้าวก่อนพี่น้องค่ะมาหิวข้าวเดี๋ยวเบาหวานสิขึ้นสวัสดีค่ะพ่อบอมบอมฟูสวัสดีค่ะ
ครับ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  ครับ
พรจ้าพร
อันนี้พรของแท้แล้วนี่นะ
<laughs> อันนี้พรของแท้
ได้พรของแก
อืม
พ่อฟูไปน้ำบอมือนั่น
ไปครับไปไป
โอ้นานนานพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ
พี่น้องผู้ใดอยากจำศีล
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมน้ำกันกะยาว
ยาวเนาะพ่อเนาะ
ยาวไปฮอดวันที่เก้า
ครับผู้ผู้ไปจำศีลนี่สิบ่ไปได้ไปซื่อๆเด้เนาะพ่อเนาะแถมสิได้น้อยแน่ลาวนำพุ่นเด้ไทยพร้อมพุ่นเด้ <laughs> เนาะพ่อฟูเนาะ
พี่น้องผู้ใดว่าง
ค่ะ
ว่า
ค่ะไป
ถือศีลน้ำกัน
เอามาเอา
อืมค่ะ
ผมกินเขา
หิวแล้วมันบ่รอบไปดิ
อืม
ไม่ผมกินเขาคาบเดียวมันยังมาควักอยู่
โอ้โอ้ธรรมยุทธ์
ยังมายั่วยวน
โอ้กรรมฐานซะนี่นะ
บ่ค่ะโอ้เป็นธรรมยุทธ์
โอ้สายกรรมฐานลืมไป
สายกรรมฐานนะพ่อเด้อ
สายกรรมฐาน
เออเอาค่ะ ค่ะ ตามต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
กินได้กินแนวกินกับแตงลวกเขียไปนั่นแหละ
อืม
อืม
นะเลยบ่มีใส่
ค่ะ
ก็เลยได้เป่าตู้สุดใหม่มามาฮอดกับหิวข้าวหลายพี่น้องลูกเต้าก็เอาแหนมเมื่อพ่อก็จะกินอันนี้กับอันนี้นะพี่น้องเด้อเอาไปเลยกินข้าวปกติแล้วพอเสียทองในกับปากอันนี้มันสิบ่มีเวลาเอาเอาอีแม่เขาเงินเขาซ่านเด้อ
ค่ะ
แม่เอ้ยไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเด้ออันนี้คือคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ
สา
ที่คุณนาเขามาให้ลูกให้เต้าจะได้เฉพาะคนสำคัญได้เฉพาะคนสำคัญคือช่วยโอเมงกับ พร พารวยเด้อบังเอิญมาสู่พารวยอ้อพามวลอยู่น้ำแม่ก็เลยต้องให้องค์เดียว
ค่ะค่ะพ่อ
ให้ไปกราบไปไหว้ที่ตรงเดียว
ค่ะ
ลงเด้อให้ไปว่าคาถาแม่วันละเก้าจบตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้ถ้าเป็นไปได้ให้ตอนตอนเช้าก่อนจะออกไปหางานทำก่อนสอบให้อะไรนี่ว่าเลยนะชาลิติขิมพลีจมหาเทโลสุวรรณมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมาโภคะมามามหาลาโภมาสเพชนาหูชนะพระวันตุเมว่าให้ได้เก้าจบแล้วอธิษฐานลูกเต้าจะออกไปทำอะไรขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนามันที่ออกเลยมันที่ไปเรื่อยขออย่างเดียวเจ้าของอย่าผิดศีลห้าจำคำเขาว่านะ
จ้าพ่อ
ศีลห้าให้อยู่ในตัวแล้วโลกสิ่งเจริญขึ้นไป
สา
สาธ
ธุ
ุ
อืม ไว้รถนะลูกเด้อเอาไป นำห้อยพอบ่มีทุกข์บ่มียากลูกบ่มีลำบาก นะหากนักใจนักใจคำคนเว้า <laughs> เอาจะอย่าไปสนใจเขา แต่น้อยเขาถือว่ามึงเป็นบ้า มึงเป็นบ้าคือพอ เห็นบ่คุ้มเลยเขาว่าพออยู่ดีๆนะจากมันร้องเพลงมันมันเป็นใส่ชุดขาวมันเป็นบ้าสมนั่นล่ะพาลูกนะมาพาลูกนะมาผูกแขนน้ำผีบ้า เออยังว่าเออมันน่ะสร้างเป็นอันนั้นล่ะอยู่ในศีลในธรรมใหม่มันได้แล้วลูกจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นภายในพรรษานี้จะต้องเห็นลูกอุ้งเรื่องเหลืองเหลื่อมนะ
สาธุ
อ่าไปพี่น้องออกไปได้ไปเจอกันสวดมนต์ไหว้พระอยู่ข้างนอกเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องทั้งหลายวันนี้บังเอิญว่ามีเกษมใส่ใจเกินร้อยผู้ข้าเจ้าดวงดีมีวาสนา นะได้นำหนังกลางแปลนมาฉายถวายปู่ย่าเด้อฮะไปลูกไป
สาธ
สาธุ
ุ